เรื่องราวของฟุตซอลกันบ้างนะครับเมื่อวานเชียร์ไทยกันอย่างเต็มที่หวังจะให้เข้าชิงแต่สุดท้ายนะครับลุ้นกันถึงฎีกายิงจุดโทษแล้วเราไปพลาดในช่วงนั้นทำให้ได้ดีที่สุดเพียงแค่ชิงที่สามเท่านั้นครับ แต่ก็เป็นผลงานที่ ภูมิใจสำหรับคนไทยนะครับโดยเฉพาะแฟนๆโต๊ะเล็กเนี่ยเชียร์กันสนุกเป็นเกมที่ไทยนั้นเล่นดีที่สุดอีกหนึ่งเกมครับในการชิงแชมป์เอเชียในครั้งนี้หลังจากผ่านเข้าสู่ฟุตซอลโลกนั้นไม่มีอะไรกดดันครับยิงโดยศุภวุฒิ เถื่อนกลาง ยังต้องปัดออกมานะครับเสมอกันอยู่ ศูนย์ศูนย์ ในช่วงพีเรียดแรกนะครับ ยี่สิบ นาที เจอกับลูกทีมของปูปิสนะครับซึ่งเคยคุมทีมชาติไทยแล้วปูปิสทำให้อุซเบย์นั้นขึ้นนำเลยครับ นาที ยี่สิบสาม นะครับ ยูรูนอฟนะครับสกิดบอลเปลี่ยนทางแต่ว่าไทยตีเสมอได้ครับจากเจษฎาชูเดช นาทีถัดมาเลยครับ โอ้ดึงเข้าซ้ายแล้วก็ยิงจิ้มฉีดยาเข้าไป เสมอ หนึ่งหนึ่ง และลูกนี้สุดยอดครับ ไขว้เข้าไปนะครับศุภวุฒิจ่ายเข้ามาให้กับอภิวัฒน์แจ่มเจริญครับ โอ้ยิงได้ในช่วงต่อเวลาครึ่งแรกก่อนที่อุซเบย์ไม่มีทางเลือกครับต้อง power play แล้วตีเสมอได้ครับจังหวะนี้ ยูโรนอฟคนเดิมนะครับ ใส่เสื้อสีเขียวเป็นตัวสุดท้ายเติมขึ้นมายิงเสมอ สองสอง ครับยิงจุดโทษฝ่ายละสามคน ศุภวุฒิยิงเข้าแต่ว่า จิรวัฒน์สอนวิเชียรนะครับยิงไปติดเซฟและอีกคนหนึ่งของอุซเบย์นั้นเขายิงเข้าไปนะครับอุซเบย์ยิงสามคนเข้าหมดครับ ทำให้ชนะไปได้ด้วยสกอร์รวมสามต่อหนึ่งครับเออสกอร์รวมชนะ ห้าสาม นะครับขออภัยก็ผ่านเข้าไปชิงกับ ทางด้านของอิหร่านนะครับอุซเบกิสถานอิหร่านเนี่ยชนะเวียดนามไป สิบสามต่อหนึ่ง นะครับคู่ชิงจะแข่งขันพรุ่งนี้เวลา สามทุ่มส่วนไทยเจอกับทางเวียดนามอีกครั้งนะครับในการชิงที่สามในวันอาทิตย์เวลา หกโมงเย็นเตะก่อนซึ่งรอบแรก เวียดนามอยู่สายเดียวกับไทยและไทยเอาชนะนะครับในการเล่นเพื่อแย่งแชมป์กลุ่มไทยชนะ สามหนึ่ง โดยศุภวุฒิ เถื่อนกลางนั้นยิงแฮตทริกนะครับได้สองประตูในช่วงท้ายถือว่าเหนื่อยไม่ใช่เล่นในการเจอกับเวียดนามเกมก่อนครับ